อีปลายังปลายัง โอ้ปลาดุกปลาดุกโอ้ยตัวงาม
ปลาดุก
เฮ้ยมียังอีกเฮ้ย
ปลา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 
ใส่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้
โอ้
ย
มีได้บ่ได้บ่ โอ้ยมีแต่ใส่งามๆ เอาเนาะก้าวทักทายสบายดีพบพ่อกับบอลนิงบ้านนาอีกแล้วเนาะคือเก่า อาจสิคุ้นๆบรรยากาศอยู่หมองแถวนี้เนาะ นี่เถียงตัวนี้ก็คือหมองเฮามาตึกแหคลิปก่อนเนาะ สุดก่อนเฮามาตึกแห สุดหน้า ปลาดุกปักมือเนาะปลาดุกปักมือทีมงานเฮาแล้วก็ยังปลาข้อใหญ่ ตัวหนึ่งเนาะ ตำแหอยู่ออกไปมื้อนี้เลยว่าสิมาแก้แค้น แก้แค้นแต่เฮาสิบ่ลงตึกแหเนาะ ตึกอยู่ก็สิตึกดำหน่อยนี่แหละเฮาสิเอาจักรมาดูดมันเลยบัดนี้นะเฮ็ดดูดมันโลดแห้งแล้วจังจับปลาสบายเนาะ มาไปติดตามเบิ่งกันเนาะว่าสิมีปลาข้อใหญ่ตัวที่เฮาปลาไว้มื้อนั้นสิยังบ่เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกัน จักหน่อยทีมงานเฮาเอาจักรมาเนาะเอาจักรมาแล้วก็เตรียมสิลงดูด โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง นี่ทีมงานเฮา ทีมงานเก่าหั่นแหละ <laughs> เอาเครื่องมาจัดการเลยเครียดปลาดุกปักมือหมู่เนาะ เอาเตรียมติดตั้งเบิ่ง
น้องเอ้ยน้ำมันเด้อเฮ้ย
เตรียมติดตั้งเครื่องเนาะไปรุ่นกันเอา เริ่มติดตั้งเครื่องแล้วทีมงานเฮา
แล้วห่วงคืออันนี้มันนี่
ตั้งเป็นอยู่บ่จาน
โอ้คอยเฮ็ดดูดบักมั่วจนแล้วปีหนึงผู้
คันว่าดูดน้องแล้วยังบ่ได้กินปลาเลยถือว่าบ่มานแท้ๆแล้วแหละ
มาดูกัน
<laughs> เอามาลุ้นเบิ่งกัน
ก็เดี๋ยวดูระบบไทยอันนี้แหละเอามาให้มันลงมาคือ
ติดตั้งเครื่อง
เด้นะมอนบ่เคยอีกแล้วเตี้ยแล้ว
เฮาบ่ได้มัดมันไว้
มัด
เดินหานะฮะตัวมันติ๋ง โอ้คือสั่นแท้เฮ้ยเธอ
ใช้เดี๋ยวนี้
เออบ่มีอันอย่างบ่
น้ำมันเอาใช้แล้วน้ำมันนะ
เอ้าเสียสละชุดบักหนึง
โอ้เส้นละยี่สิบบาทพุ่นเด้อ
เอา เริ่มเปิดจักรมานี่
อ้าวเย็นน้ำเย็นในนี่แม่ก้อนสิดูดไปเฮ้ย
เอาเอาเอา
สายตัวเทิงไหน
คันเร่งมันคันเร่งมันอ่ะ ลงไปจับซ้ายมัน จับ
เออดุกๆไปแล้ว
เร่งมันก็ให้ให้น้ำมันขึ้นมากันจะสิลงเนาะ
ยากแบบว่าที่ใดกัน
นี่ หลังจากติดตั้งแล้วก็
หาบอลได้ไหม
หาเอาปลาขึ้นมาปิ้งก่อนจักโตเพิ่นว่า
เอามาอยู่เฮ้ย
เอ็ด
พวกมือนี่แกเสียก็มือนี่ พอสิเห็น
นี่ สิได้ปลาขึ้นมาปิ้งอยู่มาเนี่ย
เมืองเป็นอะไร จะมาเย็นแต่ได้บาท
หนาวไปเลย
ตอนนี้ก็เริ่มลงหาปลาได้แน่แล้วเนาะน้ำก็เริ่มแห้งลงแล้ว เดี๋ยวจักน้อยถ้ามันยังแห้งกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะลงไปงมเอาปลา โอเคลุ้นกันไปพี่น้องสิได้ปลาจักโตมื้อนี้ ว่าสิได้บ่ปลาข้อที่เขา บ่ได้มันมือก้อนนะเนาะแล้วกับปลาดุกที่มันปักมือหมู่เฮาแหละ เอาลุ้นกันไป
Five minutes later.
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้
โอ้
ย วู
มีอยู่
มันเลยเว้ย
เริ่มแห้งแล้วเริ่มหาปลาแล้วพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาเริ่มหาเริ่มหา
มึงจะไปปะนะ
เอาคู่มาหน่อยแม่
ตัวใหญ่เติบได้เอามาโชว์กับคักดูจัน โอ้ เริ่มแห้งแล้วเนาะ
มัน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 
เอาเอาเอาคอยหา เฮ้ยมีหยังอีกเฮ้ย
ปะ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 
ใส่ โอ้ปลาโลด
ปะรุดแล้วปะรุดแล้ว
เอ้ยนี่ปิ้งแซ่บ
นี่
นี่เนาะคอยหาไป เออคอยหาไปเนาะนี่ ขวดขวดจาน ขวดขี้ตม
เฮ้ย บอลจับบ่
เอา ขวดเบิ้งขวดเบิ้งจานดูหันนะ บ่มันอยู่มงพุทธมงตัวพุทธ
มันตัวไหน
เออตัวมงมืออันมือซ้ายเจ้าหั่นแหละ เห็นบ่
นี่นี่เห็นหางมันอยู่นี่
เอ้ ยปลายังปลายัง โอ้ปลาดุกปลาดุกโอ้ยตัวงามๆ
ปลาดุก โทษโทษโทษยังไม่เห็นแอวกันเลย
โอ้ยพอดอก
เอาขึ้นมามามา ดี แจ๋วแจ๋วแจ๋วพอดีตัวซ้ำนี่ เอามาโชว์เบิ้ง โอ้ยพอดี
น้องไปนั่งนี่ปลาข้อปลาข้อให้เชื่อใจรถ
ปลาดุกปลาดุก
ได้ดิ
ปึ๊บ
ว้ายกูรถได้ดิ
โอ้ย
ใส่โอ้จับปลาสองมืออีกโอ
จับปลาสองมือเลยจังหวะนี้
้ คักนั่นนี่ เก็บเก็บทีมเก็บก็เก็บ
หาเงี้ยงเลยเด้อนะปลาดุกนะ หักแล้ว ฮัลโหลครับพ่อนี่
ทางนี้กันยัง ปอดปลาซิว
มาชักจักมามาชัก
อ๋อ
บ่ตักจะยิงหลุดบ่เริ่มบัดนี้
เอาเลย ลงมาเลยมาหมอจ้าเว้ย
จะไปไหน
เป็นของเฮาจนมืด
มาเลยมาเลยเฮ้ยกูเบิด มา ลุดลุด
ปลาขาวปลาขาว
โอ้เดี๋ยว
จับนะ
นี่ปลาขาว
เอาเบิดบาทนี่เอาเลย
ไปแล้วคือว่า
เลย
นี่นะนี่แหละ
นี่เอาตัวสีแดงนะงับลง
แดงนะ
เออ
เห็นอะไร
อยู่ลง
เอาขึ้นบ่
เออเอาขึ้นอันนี้
นี่ตอนนี้เราก็ปิดจักแล้วเนาะ
ไม่ต้องเอาขึ้นนั่นนี่นะ
เริ่ม หาป่า
ไปน่ะ โมลงบ่ แม่นเหรอ เดี๋ยวรถว่าแม่โมลง โมลงบันถูกนี่ไหน
แม่นแล้วแหละ
แม่นบ่
แม่นอยู่เบิ่งกับยาวอยู่
โอ้ยปลาซิว
ไม่ใช่เฮ้ยเสือ
หักเลยครับ กูว่าจะพ่อเลยนี่
โอ้ย
ใจใจเลย จากไม่ยาก
เอาทางนั้นก็เอาปลาซิวเนาะ ปลาขาว
ฝั่งรักจะก่อนแม่เลย เพิ่งผลงานจะก่อนแม่ให้รถมิแต่
อืม
มิแต่รถแล้วด้วยเสือนะ
เฮ้ย
ใช้ใช้ ปลาหยังฮะ
เข่ง
โอ้
ปลาจอบบอดเท่านี้
เอาเลยเอาเลย อันนี้อันนี้
ยับได้บ่ได้บ่
บ่ถือ
โอ้ยมีแต่ใช้งามๆ
เจียนเจียน
ไป
เจียนเจียนกูอายคนเด้
ปั๊บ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 
เบิ่งคักๆก่อน
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
มันคือบ่ติงวะ
แถวนั้นแหละขวดเบิ้งขวดเบิ้ง
ตอนนั้นเราลองมาดูนั่นละ
อึบ
เออคืออยู่จ้ะ
ตรงนั้นแหละ จกลงไป
ถ้าได้ขึ้นขี้ตุ่มยังลายอยู่ได้
พี่ตุ่มยังเลิกเลย
พ่อบ่
พอป่ะจาน
ปลาดุกบ่
ลุกลุก
จับมาตบหูเลย
ไปแล้ว
โอ้ยบ่ได้ พออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้ว ปลาหยังจาน เอามาสูงดู
หยอกนะแม่แหละ
ออกแล้ว
น้อยเอามือแตบ
ท่านได้กูนะหยอกกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่บ่
ไม่เติบโอ้ตัวนี้นักเด้อเขาจีเอานี่เจ็บนี่
โอ้เขาจะเมื่อผู้เดียวให้พ่อมีอีกเดี๋ยวนี้
ปลาปลาดุกมีแต่ตัวงามๆ
เอาไปเลย
ทางนี้ดิหามึงดูโชว์ผลงานดูเคลียร์ไปเบิ้ง
ทางนี้โชว์ร้ายเลยได้ทางนี้นะ เป็นร้อยอยู่เทิงผู้
อ้างไปโทรมาอ้าง
ดูแต่เว้นมันเนาะจนค่ำ เขาก็สิเริ่มเก็บปากเก็บกะแจ็คสิได้เบิดบ่ได้เบิดเนาะยังบ่ฮู้เพราะว่ามัน เวลามันค่ำไปแล้วเนาะมันเริ่มมืดแล้วเขาก็บ่ได้เอาไฟเอาหยังมาอีกเฮ้ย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 งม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 
จุ๊บนี่นี่นี่
เอาให้หมอ
อัพ
ต้องบาวนี้กับติดตามด้วยนะกำลังติดตาม ซ่องก็ได้
ปลาดุก
เอาลงมาเรียกมาซิวนะ
เต็มสอบแล้วทางนี้นะ
เอ๊ะเจ้าค่ะ
นั่นแหละใส่วะ
จะให้พอได้อยู่เอาผมก็ได้
เออตอนนี้เราก็จะขึ้นเบิ่งก่อน ถ้ามันขึ้นมาจากตุ่มกันเนาะตุ่มเลิกอะไร
แต่จะพ่อตรงนั้น ยังรีบเลย ก็ได้
มันขึ้นมาแต่ไหน
นี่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  ลืมแล้วมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนวะ น้องนี่แหละแป๊ก นี่นี่นี่เห็นหนวดมันแล้ว นี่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  นี่งุมปั๊บ
นี่
เออ เรียบร้อยนี่ชนีไปใส่
ไปไหนแล้ว
อืมตอนแบกเห็นแล้ว เบิ้งเอามาเบิ้งไปยัง
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกโอ้ ไอ้ทาเบิ้งอีกคอยจอบอันนั้นนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเนาะ
พอดีเพิ่น ยูทูบเบอร์เพิ่นถ่ายบรรยากาศยาม
เวลาจะเช้าอีกแล้ว เวลาจะเช้าอีก
ทางนั้นเริ่มแล้ว ผลงานเขาได้ หอบทับอิฐ
เบิ่งไงนะมันเสียบตรงงามๆอย่าไปเฮ็ดอะไรเฮ้ยจะถึงไปแกล้งเขาได้
ปิ้งกินก่อน
เห็นแต่ว่ามันงามมันเกลี้ยงเอาไปเสียบโลดนะมันไม่แน่ใจ
คอ
เสียบย่ำเราได้นี่แต่กันนะ
ธรรมชาติอีกแล้ว
นี่ว้าว
ที่ว่าแต่มัน
เออนะเลย คักเลยนะ
พอดีปิ้งกินแรง
รอบค่ำรอบค่ำ
รอบค่ำบ่
แม่วิ่งกินสีเลย ดี อากาศ
บรรยากาศลมเย็นๆ อยู่ทงไฮ่ทงนา ยังยังคิดลงไป อ่าอีกอยู่ถามมันขึ้นมาแต่ตุ่มก่อน
ชีวิต เหมือนพิน เคียงสายเปลี่ยนไปตามลาย ตามสายเสียง มือนี้ใจนี้เรานี้ ชีวิตเขามีแต่ดนตรีบรรเลง พิน คือเสียงคือสื่อที่ใสซื่อ และยุติธรรม ประกอบเสียงร้องลำนำที่ขับลำมันนานหลายปี คือเลือดเนื้อวิญญาณ ที่ขับขานคุณงามความดี ตราบชีวิตยังมี ชีวิตไม่เคยหมดแรง
เก็บแล้วเบิดแล้วเนาะ สรุปผลงานเรียบร้อยพอดีอิ่มแรง บรรยากาศค่ำๆมีแต่สิเตรียมมื้อเนาะบัดนี้เนาะ นี่แหละบรรยากาศบ้านไร่บ้านนาเฮา ค่ำๆลมเย็นๆ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อเป็นกำลังใจบ่าวนิงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
เอากระสอบกระทุนมันนี่เด้
บาย
พิมพ์มันแล้วบ่ซูน่ะ
เอออ่ะไปเอามาเนี่ยอ่ะ
โว้
มันกระทุนท้องอ่านนะเนี่ย